เอาละครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Forgotten Memory วันนี้เรามาเล่นกับคนที่มีชื่อว่า คนนั้นคืออะไร
ไม่วอ ไม่วอ
ใครเนี่ยโพกายโอ้ my god
แล้ว
เอาแหละไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงปะเล่นเลย ไม่ต้องเปิดคลิปให้เสียเวลา
ไปไป
สองคน เปิดสองคน
ใช่
อ่ะ บอกเลยว่าคลิปนี้มีคุณภาพจัดอ่ะ
ได้
ได้ยินเสียงรถ ขับไปขับมาอยู่หน้าบ้าน มีคุณภาพจัด
รับรองเลยว่าคลิปนี้บอกเลยไม่มีเสียงเหี้ยอะไรเลยนอกจากเสียงรถ
ใช่ แล้วก็จะมีคนเข้ามาซื้อของ เพราะว่าต้องทำงานไปเล่นไปด้วย เฮ้ยปะเตชิน
ใช่คือว่าอยู่ดีๆมีคนแบบว่ามาซื้อของตอนที่แบบว่าเฟรดดี้ไม่อยู่ข้างหน้าเรียบร้อยไอ้เหี้ย
เอาแหละเตชิน
คนถามหา
เอาแหละเพื่อพวกกาย แกเป็นคนที่ฆ่า โอ้ เดี๋ยว นี่มัน cutscene เดี๋ยวนะเพราะว่ากาย
ไม่ ใช่
แกแอบยัดเด็กเข้าไปในหุ่นพวกนี้เหรอ
ไม่ ไม่ใช่กูเป็นคนฆ่าแต่ไอ้พวกที่นี่กูสร้างขึ้นมา
อ้าวเบรอ
เอ้ยมึงจำประวัติของไอ้พวกที่นี่ไม่ได้เหรอที่เรียกว่าต้านซากมานะเว้ย
ก็จริง
มันไม่ใช่หุ่นภาคหนึ่งเว้ยมันไม่ใช่ภาคหนึ่ง
เอาอะไรเพราะว่ากาย
สร้างไมเคิลคว
แกพอจะอธิบายวิธีการเล่นได้ไหม เอาแบบ epic สุดๆไปเลย
โอเคเอาล่ะที่การเล่นก็คือเรา ใช่ แล้วก็ออกไป
อ๋อ
ซึ่งในด่านแรกนั้นมันจะมีทั้งหมด3ตัวด้วยกันอย่างโดยที่จะมี เฟรดดี้บอนนี่แล้วก็ชาโดว์บอนนี่ ตามนี้ จบละเอียดพอไหม
เอาเป็นว่า
ไม่
ไม่เข้าใจไปลองดูกันเลยดีกว่าปะ
นี่มีเรดาร์ด้วยเพิ่มความโกง
โอ้ shit โอ้ shit โอเค ไอเตชินนี่สายเทพทูจริงๆเลย ไม่ใช่เตชินนี่คนนี้ต้องชื่อว่า Purple Guy
เรียกชื่อกูขนาดนี้เนี่ย คนทางบ้าน
เดี๋
คนทางบ้านก็คงเห็นแล้ว
ยวกูไม่เข้าใจทำไมมึงไม่เอาอันนั้นอ่ะ ไปใส่ตรงประตูแรกวะ เพราะว่าประตูแรกมันเสี่ยงสุดเลยนะเว้ย มันเฟสตี้มันเดินผ่านอ่ะไอตรงที่เราออกมาเมื่อกี้อ่ะเอาไปไม่
กูไม่รู้
pick lock ตรงนั้นวะ
แล้วมึงไม่ใส่อ่ะ
กูไม่ได้ซื้อมา
ช่างมัน เราจะไม่ทะเลาะกันให้คนดูเห็นว่าไอ้สองตัวเหี้ยนี่มันทำเหี้ยอะไรของมึง ทำเหี้ยอะไรของมัน
อะไรเตชินอ้อว่าจะพูดอยู่เลยว่าไอการพลิกล็อกของเกมนี้แม่งโคตรอันตรายเลยถ้าว่าเราพลิกล็อกพลาดแล้วเราอาจจะตายเพราะการนิ้วหักก็ได้นะเว้ยแบบพลิกล็อกพลาดจนนิ้วหักตาย
ไม่เว้ย ล็อกไม่เว้ยพี่ล็อกมาใช้ระบบเดียวกันกับปิงล็อกสูตร ไม่เราเล่นเราเล่น
โอ้ shit ขอดูตูดหน่อยโอ้ตูดบิดมันโอ้
เออ
shit
มันก็ฆ่ามึงแบบนี้แค่ของตูดมัน
ไปยัง เสียงมันยังไม่ไปอ่ะเดี๋ยวรอไปก่อน เดี๋ยวเขาซ่อน
ดียังไม่ทำ
generator นะ เช็ด เช็ด
มันไปมันไป
ไปแล้ว โอ้โห ทำไมปรับกราฟิกสูงแล้วมันมองไม่เห็นอะไรเลยเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับทุกคนคือตรงนี้เราจะต้องกดให้มันโดนมันจะเป็นแถบสีเขียวอ่ะ คือถ้าเป็นแถบสีเหลืองมันเหมือนมันจะได้หนึ่งแต้มมั้งแต่ถ้าแบบสีเขียวเราจะได้สองแต้มเลย แต่ว่ามันต้องปรับกราฟิกต่ำมันถึงจะเห็น
ทำ
วะ
ไปดียังไม่
เฮ้ย
ไปดีมาก ทำไมกูเละทำไมกูเละ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เสียงอะไรอ่ะไม่รู้เลยเสียงอะไรวะ
ไม่ต้องสนใจก็แค่ คนตัวสีม่วงคนหนึ่งที่กำลังโดนต่อยเฟรดดี้ต่อยหน้า
ไปยัง
เมื่อกี้ก็แค่เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคโดยชาโดว์บันนี่ เหมือนเราจะเข้าไปไม่ได้แฮะเพราะว่าชาโดว์บันนี่มันอันนี้อยู่มันน่าจะเข้าอยู่
จริงเลย
ฮะไม่อะเอาจริงๆมันก็เข้ามาได้อะแต่ว่ากูวางไม้กางเขนเอาไว้ตอนนี้ไม่เกี่ยว
โอ้
กูเกี่ยว
เออมึงรู้จักคำพูดคำนี้ไหมเตชินไปด้วยกันไปได้ไกล ใช่ไหมไปด้วยกันไปได้ไกล
ใช่ไปด้วยกันไปได้ไกลแต่กูไปกับมึงแล้วกูไปได้ไกล กูเกลียดมึง เอาล่ะ
I am your best friend เขาคือเพื่อน
เดียวเลย เดียวไปคนเดียวก่อนเลย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ซ่อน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 เขาได้ยินเสียง
มันก็กำลังมา
แกอยู่ห้องสปริงแท็บหรือเปล่า
ไม่รู้
เออใช่เขาเห็นแกแล้ว
มันอยู่แถวเนี้ย มันไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วมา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 
ไป
เราตรงนี้เราอย่าวิ่งนะเราค่อยๆค่อยๆเดินมามามา
มันกลางหา
shit เราไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นว่ะมันคือตัวอะไรนะมันคือตัวอะไรวะ เนาะเนาะเนาะ ชิบหาย เสียงเฟดดี้เหรอเมื่อกี้เสียงเฟดดี้เหรอ เสียงเฟดดี้มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งอะเขาได้ยินผิด โอ้เชิต ชินชินชิน
แล้วมองสว่าง
เออ
แล้วเชื่อมึงแล้วกัน โอ้แต่กูแหลกทำไมกูแหลกวะ ช่างมัน
ติดแล้ว
กับสวิตช์เอารหัส รอย
เดี๋ยว
ความจำเป็นเลือดเว้ยจำครั้งเดียวจำครั้งเดียวฝังในสมองเลย
ฮะ
ความจำของเรานะดีมากๆเลยเว้ยเราจำครั้งเดียวเท่านั้นเว้ยจำครั้งเดียวแล้วมันฝังเข้าไปในสมอง
มันอยู่ไหน
90 เมตรและกำลังเพิ่มขึ้น อ่าเดี๋ยว กูจะไม่เสียไฟไฟที่แน่
แต่ชินเดี๋ยวกูทำบั๊กให้ดู
มันกำลังมา
ว้า
เดียวเลย
ก็จริงเขาไม่น่าเอาชีวิตไปเสียเล่นเลย
ใช่ มีค่ะยังไม่ได้กับพิจารณาเท่า ค่ายิ่งกว่าเอลิมาเท่านี้
เอาแหละเราต้องไปฝั่งนู้นอ่ะแล้วบอนนี่มันไปอยู่ฝั่งนู้นด้วยเดี๋ยวเขาไปไปไหม
อยู่ไกลอยู่มันกำลังมาเร็ว100 เมตรเออ
ชินมันมา มันมา มันมา
นี่กุยไอ้เหี้ย
ขอดูตูดหน่อย มันไปทางมึงอะ
โอ้ หลบอยู่กูหลบอยู่ ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว เร็วๆที่ปั่นพลังงาน แล้วก็ทุกอย่างก็จะสว่างแต่ตอนนี้ภาพเข้าไปเป็นในกระแสแล้วมึงต้องดู ภาพทีวีเอาอะ ดู
หนึ่งหนึ่งหนึ่งคือ
ตามได้เลยมีอะไร
หนึ่งคือแดงมั้ง
S ก็น่าจะอันที่หนึ่งแหละ
S
ลองดู
Z
Z Y
Y E 5 I 6 M
เออนั่นไงบอกแล้ว
Yes sir ไปทางไหนอ่ะ เฮ้ย
ก็ไม่รู้อีกเหรอ
เราผ่านแล้ว เราผ่านโดยไม่ใช้บัตรโอ้โห
เออ
น้ำมัน เฮ้ยน้ำมันบอนนี่
เห็นไหม
เราหนีมันมาได้แล้ว ไอชิดเอ้าไอชิดหกล้ม
เกือบแล้ว
โอ้โห มีการพ่นกลิ่นปากด้วยพ่นกลิ่นปากให้เราส่งท้าย โคตรเหม็นเลย ได้เงินเท่าไหร่
เห็นไหมบอก แล้วบอกแล้วถ้าเกิดว่ามึงไม่รู้ว่าอันแรกอันไหนก็ใช้ก็ อันตัวที่เหลือแล้วก็อันแรกอะตัดไปเลย
เออก็จริง อือหือ
เหรอ ไม่ได้ซ่อม generator เลยกูไม่มีตังค์เลยอะ
กูได้4,500
ก็ได้3,800
เอาแหละ เอาเป็นว่า
ไปแล้ว
EP 1 Forgotten Memory ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่าด่าน2เรายังไม่รู้วิธีผ่านกันเลย ใช่ไหมไอชิน
กูก็พอรู้อยู่แหละแต่ว่ายังเล่นไม่ได้เลย
ใช่ต้องหาวิธีการเล่นก่อนแหละ เอาเป็นว่า EP นี้ขอจบเพียงเท่านี้ เอาแหละ บ๊ายบาย เตชิน มึงบ๊ายบายดิ
ไม่อะยังไม่ไปแต่ว่ากูจะส่งไปยินเลย
จะส่งไปอีเซไคเลยเหรอ เออ